ณดินแดนเบื้องบนที่เรียกว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่ามกลางความงดงามของปราสาททองคำ และสายลมอันหอมหวาน มีนางฟ้าองค์หนึ่งนามว่าวิมาลา ผู้มีรูปโฉมงดงามดั่งบุปผาแห่งสวงสวรรค์แต่ภายใต้รูปลักษณ์อันงดงามนั้น กลับซ่อนความละโมบและความทะเยอทะยานอันไร้ขอบเขต วิมาลาได้ยินเรื่องราวของน้ำอมฤต น้ำวิเศษแห่งความเป็นอมตะ ที่ถูกเก็บรักษาไว้ในคลังสมบัติของพระอินทร์มาเนิ่นนาน น้ำวิเศษนี้ มีเพียงขวดเดียวในสามโลก ผู้ใดได้ดื่มจะได้รับพรแห่งความเป็นอมตะ ไม่แก่ไม่เจ็บและไม่ตายทุกค่ำคืน วิมาลาจะแอบมองขวดน้ำอมฤตผ่านหน้าต่างคลังสมบัติ ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนา เธอใช้เวลานับพันปีในการวางแผน สังเกตการเปลี่ยนเวรยามของเทพารักษ์ และศึกษาทุกรายละเอียดของการป้องกันที่พระอินทร์วางไว้จนกระทั่งคืนหนึ่งเมื่อดวงจันทร์ถูกบดบังด้วยเมฆดำ วิมาลาตัดสินใจลงมือ เธอใช้มนต์พรางกายย่องเข้าไปในคลังสมบัติ ผ่านด่านป้องกันต่างๆด้วยความชำนาญแต่เมื่อมือของเธอเกือบจะแตะต้องขวดน้ำอมฤตหยุด เสียงกึกก้องของพระอินทร์ดังสนั่นทั่วคลังสมบัติ พระองค์ทรงปรากฏพระองค์พร้อมสายฟ้าในพระหัตถ์ เจ้าช่างกล้านัก วิมาลา ที่คิดจะขโมยน้ำอมฤตไปจากสวรรค์ การต่อสู้อันดุเดือดเกิดขึ้นวิมาลาใช้พลังทั้งหมดที่มีต่อกรกับพระอินทร์ สายฟ้าและพลังวิเศษปะทะกันจนเกิดแสงสว่างวาบไปทั่วสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในความโกลาหลนั้น ขวดน้ำอมฤตถูกกระแทกจนหลุดจากแท่นและร่วงหล่นลงสู่เบื้องล่าง ผ่านเมฆา ผ่านอากาศจนตกสู่เมืองบาดาลอันเป็นที่สถิตของพญานาคพระอินทร์ทรงกลิ้วยิ่งนัก พระองค์ตรัสด้วยพระสุรเสียงที่สั่นสะเทือนไปทั่วสวรรค์ วิมาลา เจ้าผู้ละโมบ เจ้าไม่สมควรอยู่ในสวรรค์อีกต่อไป เราขอสาปให้เจ้าไปเกิดในโลกมนุษย์ ในหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแต่ความละโมบของเจ้าจะติดตัวไป และจะนำความแห้งแล้งมาสู่แผ่นดินที่เจ้าย่างกราย จนกว่าเจ้าจะรู้จักความพอเพียง ร่างของวิมาลา ค่อยๆจางหายไปท่ามกลางแสงสีทอง เธอจุติลงสู่โลกมนุษย์ในร่างของทารกน้อยในหมู่บ้านริมแม่น้ำ ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในแผ่นดิน แต่ทันทีที่เธอลืมตาขึ้นมาดูโลก สายน้ำก็เริ่มเหือดแห้งท้องฟ้าที่เคยชุ่มฉ่ำ กลับปราศจากเมฆฝน ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว และเริ่มกระซิบกระซาบกันว่า เด็กน้อยผู้นี้ คือกาลกินีที่นำความหายนะมาสู่หมู่บ้าน โดยไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้ว เธอคือเทพธิดาผู้ถูกสาป ที่ต้องเรียนรู้บทเรียนอันยิ่งใหญ่ เวลาผ่านไปสิบปี เด็กน้อยที่ถูกขนานนามว่าสายน้ำ เติบโตขึ้นท่ามกลางความแห้งแล้ง ที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกปี สายน้ำเป็นเด็กที่มีความงดงามผิดแผกไปจากเด็กทั่วไป ดวงตาของเธอเป็นประกายดั่งดวงดาว ผิวพรรณผุดผ่องราวกับแสงจันทร์ แต่ทุกย่างก้าวของเธอ กลับทิ้งร่องรอยความแห้งผากไว้เบื้องหลัง หญ้าเขียวขจี จะเหี่ยวเฉาเมื่อเธอเดินผ่าน ต้นไม้จะค่อยๆผลัดใบร่วงหล่น แม้แต่บ่อน้ำที่เคยลึก ก็เริ่มตื้นเขิน ชาวบ้านที่เคยเพียงกระซิบกระซาบ เริ่มพูดจาเสียงดังขึ้นทุกวัน ความกลัวและความโกรธแค้นค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของผู้คนในคืนเดือนดับเมื่อความแห้งแล้งรุนแรงถึงขีดสุด ชาวบ้านหลายสิบคน ถือคบไฟมาล้อมบ้านของสายน้ำใส่หัวไปให้พ้น เจ้ากาลกินี เสียงตะโกนก้องกังวาน นางนำความหายนะมาสู่หมู่บ้านของเรา อีกเสียงดังขึ้น ไปให้พ้นทั้งครอบครัวพ่อและแม่ของสายน้ำ ผู้เลี้ยงดูเธอมาด้วยความรักและความเมตตา จำต้องห่อเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชิ้น และพาลูกสาวหนีออกจากหมู่บ้านในคืนนั้น ท่ามกลางเสียงด่าทอและก้อนหินที่ปาใส่ พวกเขาเดินทางไปในป่าลึก ไร้จุดหมาย หิวโหยและอ่อนล้าต้นไม้ที่พวกเขาเดินผ่าน ค่อยๆเหี่ยวเฉาไปทีละต้น สายน้ำได้แต่ร้องไห้ เมื่อเห็นผลของคำสาปที่ติดตามเธอไป แม้จะไม่เข้าใจว่า ทำไมเธอถึงต้องแบกรับชะตากรรมเช่นนี้หลังจากเดินทางมาหลายวัน ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงโขดหินใหญ่ที่มีน้ำตกไหลรินณที่นั่น มีอาสมเล็กๆของฤาษีชราผู้หนึ่ง เครารุงรังสีขาวโพลน ดวงตาเปี่ยมด้วยเมตตา มาสิ เด็กน้อย ฤาษีเอ่ยเสียงแผ่วเบา ข้ารอเจ้าอยู่ สายน้ำและพ่อแม่ชะงักด้วยความประหลาดใจ ฤาษีผู้นี้กลับไม่แสดงท่าทีรังเกียจหรือหวาดกลัวเธอเลยแต่ หนูจะทำให้ทุกอย่างเหี่ยวแห้ง สายน้ำพูดเสียงสั่น ฤาษียิ้มอย่างเมตตา เจ้าคิดว่า ทำไมข้าถึงอาศัยอยู่ข้างน้ำตก ที่ไม่มีวันเหือดแห้ง ข้ารู้ว่าเจ้าจะมา เจ้าคือวิมาลา เทพธิดาผู้ถูกสาปจากสวรรค์ ดวงตาของสายน้ำเบิกกว้างด้วยความตกใจ ภาพความทรงจำบางอย่างวูบผ่านเข้ามาในหัว แต่จับต้องไม่ได้ ฤาษีชราผายมือเชื้อเชิญให้พวกเขาเข้ามาในอาสม มาเถิด ที่นี่จะเป็นบ้านของพวกเจ้า และที่นี่ เจ้าจะได้เรียนรู้บทเรียนที่แท้จริงของชีวิตแม้ผืนดินรอบๆตัวสายน้ำ จะยังคงแห้งผาก แต่น้ำตกก็ยังคงไหลรินเสียงน้ำกระทบโขดหิน ดังกังวานราวกับเสียงหัวเราะแผ่วเบาณอาสมแห่งนี้ การเดินทางใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ข่าวเรื่องหมู่บ้านที่ถูกความแห้งแล้งโอบล้อม แพร่สะพัดไปถึงพระราชวัง เล่าลือกันว่า มีเด็กสาวผู้หนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นกาลกินี นำความวิบัติมาสู่หมู่บ้านที่เคยอุดมสมบูรณ์ที่สุดในแผ่นดิน จนชาวบ้านต้องขับไล่เธอ และครอบครัวออกไป พระโอรสองค์น้อยพระนามว่า รวิท ทรงมีพระชันษาเพียงสิบหกปี แต่พระทัยเปี่ยมด้วยความเมตตา เมื่อทรงได้ยินเรื่องราวของหมู่บ้านที่ประสบภัยแล้ง พระองค์ทรงรู้สึกสะเทือนพระทัยยิ่งนักพระบรมราชานุญาตพระราชบิดาขอพระราชทานเสบียงอาหารและเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อนำไปช่วยเหลือราษฎรที่เดือดร้อนพระราชาทอดพระเนตรพระโอรสด้วยความภาคภูมิพระทัย เจ้าจงไปดูแลทุกสุขของราษฎรเถิด แต่จงระวังตัวให้ดี เพราะเรื่องนี้อาจไม่ธรรมดาอย่างที่เห็นรวิทเสด็จออกจากพระราชวัง พร้อมขบวนเกวียนบรรทุกเสบียง มีทหารองครักษ์ติดตามเพียงไม่กี่นาย พระองค์ทรงต้องการเข้าถึงราษฎรอย่างใกล้ชิด ไม่ต้องการให้พิธีรีตองมาเป็นกำแพงกั้น เมื่อเสด็จถึงหมู่บ้าน ภาพที่เห็นทำให้พระทัยสลด ท้องทุ่งที่เคยเขียวขจี กลับกลายเป็นสีน้ำตาลแห้งกรังแม่น้ำเหลือเพียงร่องน้ำแคบๆชาวบ้านผอมโซ สีหน้าหม่นหมองพวกเราขอถวายบังคมใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ชาวบ้านพากันหมอบกราบ น้ำตาคลอเมื่อเห็นเสบียงอาหารที่นำมา พระโอรสทรงซักถามถึงต้นเหตุของความแห้งแล้ง ชาวบ้านเล่าถึงเด็กสาวผู้นั้น เล่าถึงความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นทันทีที่เธอลืมตาดูโลก เล่าถึงพืชผลที่เหี่ยวเฉาตายทุกครั้งที่เธอเดินผ่านแปลกนักพระโอรสทรงครุ่นคิดเหตุใด เด็กคนหนึ่งจึงมีพลังเช่นนี้ได้ระหว่างที่ทรงแจกจ่ายเสบียง พระโอรสทรงได้ยินเสียงกระซิบของชายชราผู้หนึ่งมีฤาษีที่อาศัยอยู่ริมน้ำตกในป่าลึก ท่านเป็นผู้รู้แจ้ง บางที ท่านอาจมีคำตอบพระโอรสทรงตัดสินพระทัยทันทีข้าจะต้องพบฤาษีผู้นี้ให้ได้และต้องค้นหาความจริงเรื่องเด็กสาวผู้นั้น มันต้องมีเหตุผลที่ซ่อนอยู่ ต้องมีทางแก้ไขเรื่องนี้ก่อนเสด็จกลับ พระองค์ทรงสั่งให้จัดตั้งโรงทาน และระบบส่งน้ำชั่วคราว พร้อมทั้งวางแผนที่จะเสด็จออกตามหาฤาษีและเด็กสาวปริศนาผู้นั้น โดยไม่ทรงรู้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้ การเดินทางครั้งนี้ จะนำพระองค์ไปพบกับชะตากรรม ที่ถูกลิขิตไว้นานแสนนานองค์ชายรวิทเสด็จเข้าป่าลึกเพียงลำพังกับม้าทรงตัวเดียว ทรงปลอมพระองค์เป็นนักเดินทางทั่วไป ไม่ต้องการให้ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นอุปสรรคในการค้นหาความจริง ป่าทึบรอบพระองค์เริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ เสียงน้ำตกไกลๆเป็นเพียงเสียงเดียวที่นำทางพระองค์ จนกระทั่งถึงโขดหินใหญ่ริมน้ำตก พระองค์ทอดพระเนตรเห็นอาสมเล็กๆและเงาร่างของหญิงสาวที่กำลังตักน้ำอยู่ริมธารแม้ผืนดินรอบกายของนางจะแห้งผาก แต่ความงามของนางกลับเปล่งประกายราวกับดวงดาวยามราตรีนี่คงเป็นเด็กสาวที่ชาวบ้านเล่าถึง องค์ชายรวิทย์ลำพึง แต่แทนที่จะรู้สึกหวาดกลัว พระองค์กลับรู้สึกคุ้นเคยประหลาด ราวกับเคยพบนางมาก่อนในภพชาติที่แสนไกล สายน้ำสัมผัสได้ถึงการมาของผู้มาเยือนนางหันมาสบตากับรวิทย์ หัวใจของทั้งสองเต้นรัวพร้อมกัน ความทรงจำบางอย่างวูบผ่านเข้ามาในห้วงคำนึง แต่จับต้องไม่ได้หม่อมฉันรู้สึกเหมือนเคยพบพระองค์ที่ไหนมาก่อนสายน้ำเอ่ยเบาๆ ก่อนจะรู้ตัวว่า หลุดปากเรียกยศของรวิทย์ออกมาทั้งที่ไม่มีใครบอกเจ้ารู้ได้อย่างไร ว่าข้าเป็นเชื้อพระวงศ์รวิทย์ตรัสถามอ๋อ นั่นเพราะข้าบอกนางเอง เสียงของฤาษีดังแทรกขึ้น ท่านยืนอยู่ที่ประตูอาสม รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเมตตาข้ารู้ ว่าเจ้าจะมา องค์ชายรวิทย์ เช่นเดียวกับที่ข้ารู้ว่าสายน้ำจะมา ทั้งสอง เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราว ที่ถูกลิขิตไว้นานแล้วฤาษีเชิญทั้งสองเข้าไปในอาสม ท่ามกลางแสงตะเกียงสลัวท่านเล่าถึงความจริงทั้งหมด เล่าถึงวิมาลาผู้ละโมบ น้ำอมฤต การต่อสู้บนสวรรค์ และคำสาปของพระอินทร์แต่ยังมีทางแก้ ฤาษีกล่าว น้ำอมฤตที่ตกลงไปนั้น อยู่ในครอบครองของท้าวพญานาคใต้มหาสมุทร หากเจ้าต้องการแก้คำสาป เจ้าต้องลงไปในมหาสมุทรลึก ไปถึงวังบาดาล และนำน้ำอมฤตกลับมา ฤาษีหันไปทางสายน้ำ แต่ไม่มีผู้ใด สามารถแตะต้องขวดนั้นได้ นอกจากเจ้าของที่แท้จริง นั่นคือตัวเจ้าเอง วิมาลาแต่ข้าจะลงไปถึงวังบาดาลได้อย่างไร สายน้ำถาม น้ำตาคลอ ข้าจะไปกับเจ้ารวิทย์ตรัสแทรกขึ้นอย่างไม่ลังเล ข้าจะช่วยเจ้าแก้คำสาปนี้ ฤาษียิ้ม นั่นแหละ คือเหตุผลที่พรหมลิขิต นำพาพวกเจ้ามาพบกัน เพราะมีความรักอันบริสุทธิ์เท่านั้น ที่จะช่วยให้ผ่านพ้นการทดสอบครั้งนี้ไปได้ฤาษีลุกขึ้น เดินไปที่หีบไม้เก่าแก่มุมห้อง หยิบสร้อยมุกประหลาดเส้นหนึ่งออกมา สร้อยมุกแห่งมหาสมุทรเส้นนี้ จะช่วยให้พวกเจ้าหายใจใต้น้ำได้ แต่การเดินทางจะไม่ง่าย ท้าวพญานาคไม่ใช่ผู้ที่จะยอมคืนสมบัติล้ำค่าโดยง่าย สายน้ำและระวิทมองหน้ากัน ในดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความหวัง การผจญภัยครั้งใหม่ กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ด้วยสร้อยมุกแห่งมหาสมุทรจากฤาษี สายน้ำและระวิทเดินทางไปถึงชายฝั่งทะเล ทั้งสองสวมสร้อยมุกและดำดิ่งลงสู่ห้วงมหาสมุทรอันลึกลับ ผ่านฝูงปลานานาชนิด ผ่านแนวปะการังสีสันสดใส จนถึงเขตแดนอันมืดมิดของวังบาดาลณ ที่นั่น พวกเขาพบกับท้าวพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ พญานาคตรวจสอบจิตใจของทั้งสองด้วยญาณวิเศษ และพบว่า สายน้ำคือวิมาลาที่ถูกสาป ส่วนระวิทคือดวงวิญญาณคู่กันที่ถูกลิขิตให้มาพบกันในชาตินี้ เจ้ามาเพื่อน้ำอมฤตใช่หรือไม่ ท้าวพญานาคถาม เสียงก้องกังวานใต้ท้องทะเล ใช่ไหมคะ สายน้ำตอบอย่างนอบน้อม แต่หม่อมฉัน ไม่ได้ต้องการความเป็นอมตะอีกต่อไป หม่อมฉันต้องการนำน้ำอมฤตไปช่วยผู้คนที่ได้รับความเดือดร้อนจากคำสาปที่ติดตัวหม่อมฉัน ท้าวพญานาคยิ้ม นี่คือสิ่งที่ข้ารอคอย การที่เจ้าจะเรียนรู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของน้ำอมฤต มันไม่ใช่เพื่อความเป็นอมตะของตัวเอง แต่เพื่อการเสียสละและความเมตตาต่อผู้อื่น ท้าวพญานาคมอบขวดน้ำอมฤตคืนให้สายน้ำ แต่ก่อนที่ทั้งสองจะจากไป ท้าวพญานาคเอ่ยว่า จงจำไว้ น้ำอมฤตนี้ มีพลังมากพอที่จะใช้ได้เพียงครั้งเดียว เจ้าต้องเลือกให้ดี ว่าจะใช้มันอย่างไร สายน้ำและองค์ชายระวิทกลับขึ้นมาบนผืนดิน พวกเขารีบเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านที่แห้งแล้ง เมื่อถึงที่นั่น ภาพที่เห็นทำให้หัวใจสลาย ชาวบ้านผอมโซยิ่งกว่าเดิม พืชผลตายหมด แม้แต่สัตว์เลี้ยงก็เริ่มล้มตาย สายน้ำมองขวดน้ำอมฤตในมือ นางรู้ว่า หากดื่มมัน นางจะหลุดพ้นจากคำสาป แต่ชาวบ้านและผืนดิน จะยังคงทุกข์ทรมาน ข้าจะไม่ทำเพื่อตัวเองอีก สายน้ำตัดสินใจ นางเทน้ำอมฤตลงบนพื้นดินที่แห้งแล้ง ทันใดนั้น ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น น้ำอมฤตซึมลงดิน แล้วพุ่งขึ้นมาเป็นน้ำพุทิพย์ ความชุ่มชื้น ความชุ่มชื้นแผ่ซ่านไปทั่วผืนดิน ต้นไม้เริ่มแตกใบอ่อน หญ้าเขียวขจีงอกงาม แม่น้ำที่เหือดแห้ง กลับมีน้ำไหลริน เสียงกึกก้องดังขึ้นบนท้องฟ้า พระอินทร์เสด็จลงมาพร้อมกับแสงสว่างจ้า วิมาลา เจ้าได้พิสูจน์แล้ว ว่าเจ้าเรียนรู้บทเรียนแห่งความเสียสละ พระอินทร์ตรัส ข้าขอถอนคำสาป และอวยพรให้เจ้า ใช้ชีวิตเป็นมนุษย์อย่างมีความสุขรวิทย์คุกเข่าลงตรงหน้าพระอินทร์ ข้าขอพระราชทานอนุญาต อภิเษกสมรสกับสายน้ำพระอินทร์ทอดพระเนตรทั้งสองด้วยความเมตตา พรหมลิขิตที่ได้นำพาให้ดวงวิญญาณทั้งสองมาพบกัน จงครองรักกันให้ยืนยาว งานอภิเษกสมรสจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่พระราชวัง โดยมีพระราชบิดาของรวิทย์เป็นประธาน ชาวบ้านทั้งหมด ได้รับเชิญมาร่วมงาน พวกเขาขอโทษสายน้ำที่เคยรังเกียจ และขอบคุณที่นางเสียสละเพื่อพวกเขา น้ำพุทิพย์ที่เกิดจากน้ำอมฤตยังคงไหลริน กลายเป็นต้นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หล่อเลี้ยงแผ่นดินไปชั่วนิรันดร์เป็นที่เล่าขานกันว่า หากผู้ใดได้ดื่มน้ำจากน้ำพุนี้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ จะพบกับความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่ความเป็นอมตะ แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการรู้จักพอและการเสียสละเพื่อผู้อื่น สายน้ำและรวิทย์ ครองรักกันอย่างมีความสุขพวกเขาปกครองบ้านเมืองด้วยความเมตตา และเป็นที่รักของประชาชน เรื่องราวของวิมาลาผู้กลับใจ ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นบทเรียนที่สอนให้ผู้คนรู้จักคุณค่าของความพอเพียง และการเสียสละเพื่อผู้อื่น